สวัสดีเพื่อนๆชาวนักขุดทุกคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องจริงจังคริปโตอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ จะมาลองขุด เหรียญคาวพาวนะครับ หรือว่า RVN นะครับ หรือว่าเจ้านกแก้วของเรานั่นเองนะครับ เพราะว่า วันนี้ก็วันที่ 23 นะครับ ตุลา 64 นะครับ พอดีผมก็เข้ามาเช็คดูนะครับ เหรียญ RVN นะครับ ก็กำลังพุ่ง ปกติคาวพาวมัน ของเจ้า 80 Ti นะครับ ผมใช้ 3080 Ti นะครับ ในการขุดเหรียญคาวพาวนะครับ ถ้า ผม overclock ได้ 118 นะครับ ก็จะได้รายได้ 13 เหรียญนะครับ วันนี้นะครับ ย้ำนะครับว่าใช้ 3080 Ti นะครับขุด และก่อนเราจะไป overclock นะครับ ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ผมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ โอเค ไปกันเลยครับผม ตอนนี้นะครับผมก็มันก็วิ่งอยู่ที่ 44 ถึง 50 mH นะครับ คาวพาวนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ตั้งค่าอะไรเลยนะครับผม แค่ใส่ไฟไว้ที่ ตอนนี้ผมก็ตั้งไฟไว้ที่ 270 เนาะ ที่การ์ดจอผมมันขุดแรงไม่เท่ากันก็เพราะว่าตัวข้างบนนะครับ GPU 0 ตัวนี้ รู้สึกว่า core มันจะ ไม่ standard core มันจะไม่สูงเท่าตัวนี้นะครับ เท่าที่ใช้มานะครับ วิธีเข้าไปเช็คก็คือ นี่นะครับผม มาที่ NV2 clock นี่นะครับ กด run เลยนะครับ ถ้าเป็น NB Miner นะครับ เราก็จะสามารถดู overclock ดู core ของมันได้นะครับ ดู เมมตอนนี้เท่าไหร่แล้วได้อยู่ในอัลกอริทึมเลยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ แต่ว่า T-rex ต้องมากดดูตรงนี้นะครับ มาละ นี่ครับเพื่อนๆ ก็ เมมอยู่ที่ 9,200 นะครับ ส่วนตัวข้างบนนะครับ core อยู่ที่ 870 ตัวด้านล่างก็ 960 ห่างกัน 200 เลยนะครับ มันถึงได้ห่างกันประมาณ 5 เมกนะครับ โอเค เรามาเริ่มทดลองกันเลยนะครับผม ก่อนอื่นก็มาดู flight sheet ก่อนนะครับผม ปุ๊บ RVN นะครับผมเข้า Binance นะครับ Raven Miner นะครับผม ก็เพื่อนๆสะดวกขุดผู้ไหนก็เชิญได้ตามสบายนะครับ T-rex ก็ยังใช้ตัวล่าสุดอยู่นะครับ 0.24.2 นะครับ จากประสบการณ์ในการขุดเหรียญคาวพาวนะครับที่ผ่านมาผม overclock ไม่ว่าจะเป็นการดัน core นะครับ หรือว่าดัน memory นะครับ มันก็จะไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะครับ ผมรู้สึกว่ามันจะขึ้นอยู่กับกำลังไฟมากกว่านะครับผม โอเค เดี๋ยวเราลองเพิ่มไฟก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาเพิ่มเมมอีกนิดนึง ตอนนี้ไฟขอเปลี่ยนเป็น 300 ถ้วนนะครับ ทั้ง2ใบนะครับ Memory นะครับ ก็สัก 2,800 นะครับ ปุ๊บที่ลองกลับมาขุดคาวพาวนะครับ ก็เพราะว่าตอนนี้ราคามันขึ้นนะครับผม เนี่ยครับ อยู่ที่ 13.68 นะครับ โอเคครับ เริ่มขยับไปแล้วนะครับ ตัว GPU 1 นะครับ ตัวข้างล่างนะครับ ก็ขยับขึ้นมาเป็น 54 เนาะในการขุดเหรียญคาวพาวนะครับ ก็จะใช้พลังงานไฟฟ้านะครับ เปลืองไฟมากเลยนะครับ ความร้อนนี่ก็เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเลยนะครับ ใครที่การ์ดร้อนอยู่แล้วนะครับ หรือว่าห้องไม่ค่อยเย็น ลมไม่ค่อยถ่ายเทก็ดูแลดีๆนะครับ เพราะว่าผมเคยสายไฟไหม้มาแล้วนะครับ 1 รอบนะครับ เริ่มขยับมาสัก 320 นะครับ ค่อยๆดันนะครับผม เดี๋ยวมันจะร่วงนะครับ กด save ไป อุณหภูมินะครับ ตัวข้างล่างเห็นไหมครับ มันก็พุ่งขึ้นมาตอนนี้เป็น 63 องศาแล้วครับผม ส่วน GPU 0 ก็อยู่ที่ 58 นะครับ 63 นี่ถือว่าร้อนแล้วนะครับสำหรับในความคิดของผมนะครับ โอ้โห ตอนนี้ตัวข้างล่างนะครับ มันพุ่งขึ้นมาเป็น 61 เมกะแฮชเลยนะครับผม Hashrate นะครับ 61 นะครับ นี่นะครับผม น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าดันไปมากกว่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่ไฟไปมากกว่านี้ก็ มันจะร้อนนะครับ แต่ตัวข้างบนยังได้ 54 นะครับ แต่ว่าความร้อนก็ประมาณ 59 เนาะ ก็แสดงว่าน่าจะดันได้อีกนะครับ ตัวข้างบน เพิ่มคอให้มันนะครับ ไฟแล้วก็เพิ่มไฟนิดนึง เป็น 330 ก่อนนะครับ คอก็บวกไปสัก 160 แล้วกัน 150 ก็ได้ เพราะว่าของผมมันคอไม่เท่ากันนะครับ ก็เลยต้องทำแบบนี้นะครับ เพราะว่า อีกอย่างผมก็แบบอยากจะได้ Hashrate ให้มันเท่ากันนะครับผม <laughs> เป็นความชอบส่วนตัวครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ มีวิธีที่ overclock ได้ เยอะกว่านี้นะครับ ก็มาแชร์กันได้นะครับผม วิธีที่ overclock ได้แรงแล้วก็ประหยัดไฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ฝาก overclock <laughs> ไว้ด้านล่างให้ด้วยนะครับผม เพราะว่าผมก็มือใหม่มากนะครับ โอเคมาดูกัน มันขึ้นมาเป็น 56 mH นะครับ ส่วนตัวข้างล่างก็ยัง 59 60 นิดๆนะครับ แต่ความร้อน 65 เลยนะครับผมเพื่อนๆดูครับความร้อน 65 ก็สงสารการ์ดอยู่นะครับ ในการ overclock ไฟถึง 300 วัตต์นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆดูสายไฟด้วยนะครับ เพราะว่าสายไฟมันค่อนข้างที่จะร้อนมากเลยครับ เวลาเรา ลองไปจับไปตรวจไปเช็คดูได้นะครับ คือก่อนหน้านี้ผมก็ไปจับดูแล้ว โอ้โห แบบ ร้อนมากเลยนะครับ ถึงกับไหม้เลยนะครับ รอบแรกที่ผม overclock ไปนะครับ โอเคครับ ตอนนี้มันก็ hash rate อยู่ที่ 60 แล้วนะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะลอง overclock ก็ ลองขยับไฟขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับผม ก็เพิ่มเมม เพิ่มคอ เพิ่มไฟนะครับ โดยส่วนตัวผมคิดว่าเจ้าคาวพาวนะครับ พลังงานของมัน ก็ไฟฟ้านะครับ คือจะกินมากนะครับผม โอเค ตอนนี้ผมก็ถึง 60 mH ทั้ง 2 การ์ดแล้วนะครับผม ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ใครที่รับชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ